รอชมความปังส่องเจ็ดซีรีส์จีนย้อนยุค จับคู่พระนางตัวท็อปของวงการ เตรียมฉายปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันยี่สิบห้า ขอบตาดำกันต่อยาวๆเลยค่ะ เพราะช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีซีรีส์จีนสุดฟิน เนื้อหาเข้มข้น และน่าติดตามมาให้แฟนๆซีรีส์ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง แถมแต่ละเรื่องนั้นก็ยังคว้าพระนางเบอร์ต้นของวงการบันเทิงจีน มาประกบคู่กันทั้งนั้น แต่จะมีเรื่องไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง Love of Nirvana ทานทารารักนิรันดร์ซีรีส์จีนแนวย้อนยุคที่ได้คว้าพระเอกตัวท็อปอย่างเหรินเจียหลุนมาประกบคู่กับนางเอกสาวหลี่หลานตี้ ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ดราม่าสุดเข้มข้นทั้งเรื่องความรักมิตรภาพ การเสียสละ เกมการเมือง และการชิงไหวพริบที่ดุเดือด โดยเรื่องนี้เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของเสี่ยววูเซียที่ต้องสูญเสียครอบครัวไปในอดีต เขาจึงปลอมตัวเป็นเว่ยเจ้าเข้าไปแฝงตัวที่แคว้นเหลี่ยงเพื่อแก้แค้น แต่แผนนั้นกลับต้องชะงักลงเมื่อได้พบกับเจียงซีและเฟยเหยียนสหายใหม่ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คือหยุดยั้งสงคราม และทำให้ทั้งสองแคว้นสงบสุข แต่พวกเขากลับต้องเผชิญกับรักสามเศร้าและการเสียสละแทน เรื่องราวเต็มๆจะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้ที่ วี ที วี เร็วๆนี้ค่ะ สอง The Legend of Jewelry ม่านมุกบ้านหยก ซีรีส์ย้อนยุคที่หลายคนรอคอยกับการโคจรมาเจอกันอีกครั้งของพระเอกหนุ่มหลิววีหนิง และนางเอกสาวเจ้าลู่ซือ โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาวน้อยตวนอูทาสในฟาร์มไข่มุก แต่เธอนั้นไม่ต้องการถูกขายจึงได้หลบหนีด้วยความชาญฉลาดและความสามารถทำให้เธอนั้นได้เรียนรู้ และมีทักษะการแยกไข่มุกเครื่องประดับต่างๆ กับเยี่ยนจืออี พระเอกผู้เป็นเศรษฐีพ่อค้าอัญมณีที่แสนจะ perfect ทั้งรูปร่างหน้าตาและความฉลาดหลักแหลมทั้งยังเป็นบุรุษที่เย็นชา แต่สุดท้ายก็พ่ายใจให้กับสาวน้อยอย่างตวนอู่ เรื่องราวความรักของคู่พระนาง และเนื้อเรื่องเต็มๆ จะสนุกเข้มข้นขนาดไหน ก็ต้องรอติดตามกันที่แพลตฟอร์ม Youku นั่นเองค่ะ สาม Thousand Fragrances หอมกลิ่นพันลี้ที่ได้นางเอกสาวหน้าสวยอย่างจีจิงอี มาประกบคู่กันอีกครั้งกับซ่งเวยหลง บอกเล่าเรื่องราวของเหลยซิวหยวนและเสี่ยวป้างฉุน เด็กหญิงกำพร้าที่ทั้งคู่นั้นจับพลัดจับผลูได้เข้าไปเป็นศิษย์ในสำนักศึกษาแห่งหนึ่ง จนเกิดความทรงจำมิตรภาพดีๆ กับศิษย์ร่วมสำนัก กระทั่งต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง มีเพียงแค่พระนางเท่านั้นที่คอยดูแลและปกป้องกันมาเสมอ จนจากเด็กน้อยเสี่ยวป้างฉุนกลายเป็นเจียงหลีเฟย สาวสวยพร้อมกับเบื้องหลังของเธอที่ค่อยๆเปิดเผยขึ้น และทั้งคู่ก็ได้รับรู้ว่าอยู่ต่างเผ่าพันธุ์กัน ซึ่งโชคชะตาจะทำให้ได้ครองคู่และอยู่ด้วยกันได้หรือไม่ ก็ต้องรอติดตามกันได้ทางช่องโยคู ในขณะที่เรื่องนี้ก็มียอดจองที่จีนเกินหนึ่งล้านไปแล้วด้วย สี่ Moonlight Mystic ตำนานรักสองสวรรค์ภาค สาม ที่ได้นางเอกเบอร์ต้นๆของวงการอย่างไปลู่ร่วมแสดงกับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างอ่าวลุยเผิง บอกเล่าเรื่องราวของเย่หมี่เสินจิน กับสัจเทพเทียนชี เมื่อเทพเย่หมีดับสูญนางก็ได้มาเกิดบนโลกมนุษย์ บุตรสาวคนโต ของลูกแม่ทัพชื่อไปซัวซึ่งในอดีตไปซัวนั้นเคยถูกเทพชีช่วยเหลือเอาไว้ทำให้ไปซัวซาบซึ้งในบุญคุณเธอจึงได้ออกตามหาสำนักเซียนและตั้งใจฝึกฝนบำเพ็ญเพียรเป็นเซียนเพื่อที่จะได้ตามหาเทพเทียนชีแต่ในขณะที่ฝึกฝนอยู่นั้นนางก็ได้ไปช่วยเหลือเทพแห่งปีศาจเข้าโดยที่ไม่รู้เลยว่าเทพแห่งปีศาจผู้นั้นเป็นอีกหนึ่งร่างของเทพเทียนชีความรักของทั้งสองคนจึงเริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆงานนี้ไม่รู้เลยว่าจะเป็นรักใสๆหรือดราม่าตับพังแบบภาคแรกหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันได้ที่ช่องไอชีอีอีกไม่ช้านี้อย่างแน่นอนค่ะ ห้า หลินเจียงเซียน ซีรีส์ย้อนยุคแนวเทพเซียนอีกหนึ่งเรื่องของนางเอกสาวไปลู่ที่ได้ประกบคู่กับเจิงซุยซีบอกเล่าเรื่องราวความรักของเทพเซียนระหว่างหลี่ซิงเย่ผู้ที่มีความเป็นอมตะกับไปจิ๋วซือปรมาจารย์ของต้าเฉิงความเข้าใจผิดทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นแต่พวกเขามีโอกาสได้กลับมาแก้ไขทำให้เกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่และช่วยกันแก้ไขภัยคุกคามปกป้องผู้บริสุทธิ์แต่เรื่องนี้จะ on air ให้ได้รับชมกันวันไหนก็ต้องรอติดตามได้ที่แพลตฟอร์ม ไอชีอี ได้เลยค่ะ หก Long for Fish วาสนาปลาเค็ม เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคทะลุมิติ คว้าสองพระนางมากฝีมืออย่างเฉินเฟยวีและหวังอิงลู่มาประกบคู่กัน โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเรียวถิงเยี่ยน หญิงสาวในยุคปัจจุบันที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระไร้กฎเกณฑ์ แต่วันหนึ่งเธอกลับตื่นขึ้นมาในร่างของหญิงสาวโบราณในสำนักเซียน ที่เคร่งครัดเรื่องกฎเกณฑ์ใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน ทั้งยังเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสาวงามที่ถูกคัดเลือกให้ไปปรนนิบัติซีมาเจียวปรมาจารย์มารผู้ที่ไม่เคยยอมใครทั้งยังโหดร้ายเย็นชาและยังสังหารคนเป็นว่าเล่นแต่หลังจากที่ทั้งคู่ได้พบกันซือหมาเจียวก็กลับกลายเป็นคนละคนทั้งยอมและคอยปกป้องเหลียวถิงเยี่ยนตลอดเรื่องราวความฟินนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามที่แพลตฟอร์ม Youku กันค่ะ เจ็ด Moonlit Union ซีรีส์แฟนตาซีคอมเมดี้ที่คว้านางเอกสาวเถียนซีเว่ยมาประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตอย่างสุยคายบอกเล่าเรื่องราวในสมัยราชวงศ์ถังเป็นยุคที่รุ่งเรืองและมีปีศาจลึกลับมากมายแฝงอยู่ในเมืองอู่เจิ้นสตรีสูงศักดิ์ที่ไม่เคยเกรงกลัวใครนางได้รับพลังปีศาจแมวจากอุบัติเหตุในวัยเด็กทำให้นางนั้นเป็นหญิงสาวที่โดดเด่นและห้าวหาญกระทั่งนางได้พบกับหนุ่มขุนนางกรมอาญาอย่างเหมยอูหวีซึ่งทั้งสองคนนั้นไม่ลงรอยกันแต่เมื่อมีภัยที่จะมาทำลายล้างบ้านเมืองพวกเขาก็ช่วยเหลือเพื่อปกป้องเมืองอย่างสมัครสามัคคีส่วนเรื่องราวความรักของทั้งสองคนจะเข้มข้นและฟินขนาดไหนคาดว่าจะได้รับชมกันในเร็วๆนี้ทางช่อง วี ที วี นั่นเองค่ะ